สวัสดีครับ วันนี้พบช่อง Rukby Variety นะครับ วันนี้ผมพาเพื่อนนะครับ ไปทำการสมัครพร้อมเพย์นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า ttb touch นะครับผม ครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ อยากให้เพื่อนๆนะครับทำการกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็จะบอกว่าในการสมัครพร้อมเพย์นะครับ โดยผ่านแอปพลิเคชัน ttb touch เนี่ยนะครับ คือขั้นตอนในการเตรียมตัวนะครับในการสมัครนะครับ การสมัครพร้อมเพย์ตามปกติเนี่ยจะใช้ลักษณะการผูกอยู่สองแบบนะครับ ก็คือแบบแรกนะครับก็คือผูกผ่านหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของเรานะครับ อันที่สองก็คือผูกผ่านหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆได้ทำการผูกกับธนาคารอื่นแล้วนะครับ ก็คือจะต้องมีว่างอันอย่างใดอย่างหนึ่งว่างเถอะถ้างั้นก็จะไม่สามารถทำการผูกพร้อมเพย์ได้สำเร็จนะครับผม การผูกพร้อมเพย์เนี่ยข้อดีที่เห็นได้ชัดเจนนะครับ คือเราไม่ต้องจำหมายเลขบัญชีนะครับสำหรับให้กับเวลาที่เราให้บุคคลอื่นนะครับโอนเงินเข้ามาที่บัญชีของเรานะครับ โดยเราทำการบอกเพียงหมายเลขบัตรประชาชน หรือว่าหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ บอกในอย่างหนึ่งนะครับ ให้คนที่ที่โอนเงินให้เรานะครับ บอกให้ทราบนะครับ และหลังจากนั้นหลังที่เขาทำการโอนในวิธีนี้นะครับ เงินก็จะเข้าบัญชีโดยอัตโนมัตินะครับ ครับผมคราวนี้นะครับ เราก็มาดูขั้นตอนและวิธีการนะครับ ในการสมัครพร้อมเพย์ผ่านแอปพลิเคชัน ttb touch นะครับทำยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ก็เราเข้าที่แอป ttb touch เลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ ระบบก็จะพาเข้าสู่หน้าจอนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตรงฟังก์ชันตรงนี้นะครับ หลักๆ คือมาอยู่ด้านล่างเลยนะครับ ก็มีหน้าหลักนะครับ มีบัญชี แล้วก็มีรูปเหมือนเจ้าหน้าที่นะครับ ตรงนี้รูปเจ้าหน้าที่คือบริการครับ กดเข้าไปได้เลยนะครับ ของ ttb touch นะครับ แล้วก็รอครับ หลังจากนั้นนะครับ จะสังเกตว่าก็จะอยู่คอลัมน์ที่เขียนว่าบริการนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างครับ มันจะมีคอลัมน์ย่อย เขียนว่าเอกสารสมัครติดตามฐานะบริการอื่นนะครับ เรามาตรงคำว่าบริการอื่นนี่แหละ เพราะว่าพร้อมเพย์จะอยู่ตรงนี้นะครับ การสมัครนะ หลังจากนั้นเราก็กดคำว่าจัดการพร้อมเพย์ครับ กดเข้าไปเลยนะครับ เมื่อกดเข้าไปปุ๊บ ระบบนะครับ ก็จะให้เราใส่รหัสผ่านนะครับ หรือบางคน Face ไอ ดี สแกนก็แล้วแต่นะครับ ของผมก็เป็นรหัสผ่านนะครับ โอเค ผมใส่รหัสผ่านเข้าไปแล้วนะครับ เมื่อใส่เข้าไปก็รอสักครู่ครับ ก็จะเจอหน้าจอนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็จะเขียนว่าสมัครพร้อมเพย์นะครับ เป็นหัวข้อนี้นะครับ หลังมาหลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ เขาก็จะอาจจะมีรายละเอียดบ้างนะครับ สมัครพร้อมเพย์ผูกบัญชีของคุณกับเบอร์มือถือหรือหมายเลขบัตรประชาชน โอนง่ายปลอดภัย อันนี้ก็เราก็อ่านเป็นเข้าใจครับ แล้วก็หลังจากนั้นเรากดสมัครตอนนี้นะครับ กดไปเลย เมื่อกดไปนะครับ ก็รอสักครู่ก็จะเจอหน้าจอนี้ครับ ก็จะขึ้นมานะครับว่าหมายเลขนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนพร้อมเพย์นะครับ ก็อันนี้คือเขาก็จะบอกว่าตอนนี้หมายเลขโทรศัพท์ผมว่างนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมบัตรประชาชนครับ บัตรประชาชนเนี่ย ตอนนี้บัตรประชาชนผมระบบเขาจะแจ้งเตือนว่าผมได้ทำการผูกกับธนาคารกรุงไทยไปแล้วนะครับ ก็คือไม่สามารถใช้ในการผูกพร้อมเพย์ได้ ฉะนั้นก็ไม่มีช้อยเลือกครับ ก็ต้องสมัครด้วยเบอร์มือถือนั่นเองนะครับ กดเข้าไปเลยครับ ตรงนี้นะ สมัครด้วยเบอร์มือถือครับ เมื่อสมัครเสร็จปุ๊บ เมื่อเรากดเข้าไปนะครับ ต่อมาระบบเขาก็จะให้เราทำการเลือกบัญชีที่ต้องการผูกพร้อมเพย์ครับ ผมจะเลือกเอาบัญชี แรกนะครับ มีสามบัญชี เพื่อนอาจจะมีหลายบัญชีกว่านี้นะครับ ก็แล้วแต่ของผมก็เลือกบัญชีนี้นะครับ ก็ติ๊กตรงจุดไข่ปลาครับ พอติ๊กเสร็จปุ๊บ สังเกตไหมครับ ก็จะมีวงรีสีส้มๆขึ้นมาครับ แล้วก็กดถัดไปเลย เมื่อกดถัดไปครับ หน้านี้จะบอกอะไรเราครับ หน้านี้จะบอกว่าเบอร์มือถือของเราครับ แล้วก็เห็นไหม อันนี้ก็คือเป็นการเชื่อมโยงหรือเป็นการผูกบัญชีนั่นเองเขาจะเขียนไหมครับ กับหมายเลขบัญชีนี้นะ เราจะผูกพร้อมเพย์ครับ หลังจากนั้นก็กดตรงนี้ครับ ยืนยันการสมัครกดไปเลยครับ แล้วเขาก็จะให้เราทำการใส่รหัสผ่านหกหลักนะครับ ผมใส่เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นก็จะเจอหน้าจอนี้ครับ จะบอกว่าพร้อมเพย์ของคุณพร้อมใช้งานแล้วครับ คือเราได้ทำการผูกเบอร์มือถือกับหมายเลขบัญชีนี้นะครับ ต่อไปเมื่อเวลาที่เราเอาไปใช้พร้อมเพย์นะครับ เราก็บอกให้เบอร์มือถือครับ เงินก็จะวิ่งเข้าบัญชีนี้นั่นเองนะครับ ครับ เมื่อกี้ก็เป็นขั้นตอนนะครับ และวิธีการสมัครพร้อมเพย์จากแอปพลิเคชัน ttb touch นะครับ ครับ หากคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Rukby Variety ด้วยนะครับ เพื่อให้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากช่อง Rukby Variety ครับ ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สวัสดีครับ